นะครับวันนี้ต้องถามเสี่ยประมวลนิดนึงวันนี้เป็นไปตามแผนยังไงอะไรยังไงบ้างครับ
ครับต้องขอบคุณแฟนมวย เอฟ ซี ลูกแม่แต่ทองหอชกรคุณปุ๊กที่ครับ วันนี้มวยไอเด็กของเราอ่ะมีความตั้งใจมาก
อืม
การซ้อมการฝึกซ้อมอะไรไม่ประมาทอย่างที่เราต่อย
ครับ
แต่เรามองว่าลูกเกมเราน่าจะสู้ได้เราน่าจะผ่านไปนี่เนาะเพราะว่าไฟเนี่ยเราเราเราชนะน้องเขาแต่ไฟนี้เราเพื่อมาเราดูว่า
อืม ครับ อืม
วันนี้เราน่าจะทำได้ก็เคยคุยกับน้องว่าหนึ่งอย่าประมาท ต่อยตามเกมต่อยไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆนะ
อืม ครับ อืม
ก็มองไปแล้วตามรูปเกมที่เราวางแผนไว้ครับ
ครับ ครับไฟหน้าเจอใคร
ไปน่าจะเจอกับเป๊กเหรอ
เป๊ก
อ่า
เป็นไงบ้างเสี่ยประมวลมองไง
ใช่ไหม
ครับ
ผมมองตามรูปเกมแล้วตอนนี้อ่ะณเวลานี้ตอนนี้นะเออผมว่าผมสู้ได้อ่าสู้ได้ตัวหน้านั้นอ่ะผมผมเคยเคยแพ้เป๊กอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่อ่าอ่าแต่ผมมองตามรูปเกมแล้วตอนนี้ผมว่าผมสู้ได้
อ๋อ ครับ เออเออครับ อื
เพราะนักมวยลูกตามศิลปทรงมวยของผมเนี่ยผมดูว่าผมผมได้เปรียบตัวเล็กตัวใหญ่กว่านิดหนึ่งนะ
ม ครับ อ๋อครับได้สูงได้ลอยกว่านะ
ครับ ใช่ครับใช่
ชกอีกสามครั้งได้แชมป์เลยนะเสี่ยมวลมองมองยังไงครับถึงถึงแชมป์
เอ่อ น่าจะอีกสองครั้งมั้งสองหรือสาม
ถึงลึกๆอ่าชนะอีกครั้งหนึ่งเข้าเข้ารอบตัดเชือก
อ๋ออ๋อครับ
ตัดเชือกปุ๊บก็ชิง
อ๋อครับครับครับ
ชิงปุ๊บก็ได้แชมป์เลย
อ๋อครับครับ
เสี่ยมวลลึกๆมองอนาคตน้องไงถ้าสมมติว่าผ่านเป๊กไปได้เนี่ย
คือคือตอนนี้อ่ะผมมองอ่ะผมมองนะผมมองว่าผมไม่ถึงอ่ะอ่ะ
อืม
อยู่ที่วาสนาของเด็กนะผมว่าผมสู้ได้อ่ะ
อ๋อ ครับผมครับผม
อ่ะผมว่าเด็กเด็กของเราเนี่ยมีการบำรุงถึงอะไรทุกอย่างดูแลอย่างดีครับแล้วก็เด็กอยู่ในโอวาทครับไม่ดื้อครับไม่ดื้อเด็กคนนี้ไม่ดื้อยอมรับไม่ดื้อ
อืมอืมครับ ครับ
ผมมองว่าตอนนี้ฝีมือฝีไม้ลายมือผมว่าผมสู้เขาได้ครับครับใช้คำว่าสู้ได้ครับ
อืมอ่ะ เอาล่ะครับนี่คือเสี่ยประมวลนะครับผมเสี่ยประมวลสุทธินะครับเป็นผู้จัดการของ ใจสิงห์นะฮะเสี่ยประมวลมองลึกๆอ่ะลึกๆมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์นะครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับติดตามกันได้นะฮะ